ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Once Upon a Karn วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวการเรียนรังสีเทคนิค
ตอนปีสองเทอมหนึ่ง
สองเทอมหนึ่งและวันนี้นะคะเราก็มากับ
พี่เนยค่ะ
แล้วก็
พี่ซัดค่ะ
เอ
วันนี้อยู่ด้วยกันสองคนเนาะ
ใช่แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้โควิดแล้วเราก็มานั่งด้วยกัน
หน้าเดิมเปลี่ยน location
เราก็จะมารีวิวนะว่าปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยเราเรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะมาเมาท์มอยกันว่าปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยงานเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งการเรียนในปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยก็จะมีรายวิชา Anatomy Biochem Electronic
Biostat
ไอเดียผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยกิตเนาะ ก็คือสำหรับเอ่อการเรียนในปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยก็คือมันก็มีโควิดระบาดเข้ามาเนาะทำให้การเรียนในปีสองเทอมหนึ่งของเราเนี่ยได้เรียนแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะมีบางวิชาที่แบบว่า เออหลัง midterm อาจารย์จะให้เข้าไปเรียนใน คณะในห้องใช่ ก็จะมีพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์เอ่อ anatomy biochem ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
ไปโอเค
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
วิชาแรกนะก็คือ General Anatomy ใช่ไหม มันก็คือวิชากายวิภาคศาสตร์ แบบทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่า Anatomy มันก็ต้องเรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องร่างกายมนุษย์อะไรแบบเนี้ย ใช่ ก็ที่เราเรียนปีสองเทอมหนึ่งอะก็คือเรียนเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์นี่แหละ ก็จะคล้ายๆกับของที่เราเรียนตอนมปลายเลยพวกระบบต่างๆอะไรเงี้ย แต่ทีนี้เราจะมาเรียนแบบเจาะลึกขึ้น แล้วก็จะมาเรียนถึงพวกเรื่องกลไก พวกเรื่องอ่าเขาเรียกอะไรอะไอเซลล์ที่มันย้อมสีอะเซลล์บนสไลด์อย่างเงี้ยเราก็จะได้เรียนว่าเฮ้ยในในตับอย่างเงี้ยมันมีเซลล์นี้หน้าตาแบบนี้อยู่นะอย่างเงี้ยในแบบต่อมอันนั้นอันนี้มันมีเซลล์อย่างนี้อยู่นะ ซึ่งเราจะแบ่งใช่ไหมมันมันมีทั้งหมด สิบสี่ บท เราจะแบ่ง เจ็ด บทแรกอะสอบ midterm แล้วก็ เจ็ด บทหลังอะสอบ final ประมาณนี้อ้อแล้วก็ตอนสอบอะเราจะสอบอ่าช่วงเช้าเป็น lecture เป็น choice อะนะแบบ เจ็ดสิบ ข้อป่ะใช่ไหมเออเจ็ดสิบ ข้อ แล้วก็ช่วงบ่ายเราจะสอบเป็น lab ก็คือเป็นแลบกิ้งมีเวลาแบบข้อละหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมองแล้วตอบเลย จริงๆแบบรุ่นพี่อย่างเงี้ยมันติดโควิดเนาะเราก็เลยแบบไม่ได้ไปเรียนที่แลบก็คือไม่ได้ไปเห็นแบบอะไรอย่างนี้เลยอะแต่ว่าแบบเรียนเป็นผ่านวิดีโออะไรนี้เอาก็แบบ ต้องอ่านหนังสือเยอะๆอืมใช่ใช่
ใช่ ค่ะต่อไปก็จะเป็นวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิชานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์เนาะฟิสิกส์ด้านไฟฟ้าแต่เป็นไฟฟ้าที่แบบลึกเข้าไปแบบมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเพราะว่าสูตรมันก็เยอะแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นพวกแบบพวกเออวงจรไดโอดทรานซิสเตอร์ใช่ไหมเอออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มันจะเป็นแบบพวกกราฟแล้วก็แต่ละกราฟเนี่ยก็จะมีหลายวงจรแล้วก็เราต้องรู้ด้วยวงจรขาเข้ากราฟเป็นยังไงวงจรขาออกเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เราก็ต้องจำเพื่อไปสอบเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะมีสอบ final กับ midterm midterm กับ final แล้วก็ midterm ก่อน midterm เนี่ยจะเป็นอาจารย์คนนึงแล้วก็หลัง midterm อาจารย์อีกคนนึงซึ่งก่อน midterm เนี่ยจะเป็นคะแนน midterm ใช่ป่ะแล้วก็จะมีคะแนนเก็บด้วยซึ่งคะแนนเก็บก็จะมาจากพวกรายงานแล้วก็นำเสนอรายงานแล้วก็ present อ้อวิชาจะเป็นออนไลน์นะคะแล้วก็ present เนี่ยเราก็ต้อง present ออนไลน์ด้วย แล้วก็ส่วนหลัง midterm เนี่ยจะเป็น final ใช่ไหมก็จะเป็นคะแนน final ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก็จะไม่มีคะแนนเก็บ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องแบบบริหารคะแนนนิดนึง
พึ่งตัวเองล้วนๆ
ใช่ <laughs> ไม่ได้ก็คือตาย ต่อมานะคะก็เป็นวิชา Biostat หรือว่าเป็น Biostatistics นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับสถิติที่แบบจะลงลึกไปกว่าตอนปีหนึ่ง มันจะมีแลบให้ทำในห้องคอมด้วยแบบเรียนกับคอมใช้คำนวณอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื่องจากโควิดเนาะเราก็แบบว่าไม่ได้ไปเรียนในห้อง ก็ใช้แบบทำโจทย์เอาใช่ แล้วก็อาจารย์ก็จะสั่งงานให้ทำให้ส่งในสัปดาห์นั้นๆ ก็จะมีสอบทั้ง midterm แล้วก็ final นะคะ midterm ให้สูตรไหม
Midterm
ไม่ให้สูตร
ไม่ให้นะรู้สึก
เออใน final เนี่ยก็จะแบบว่ามีสูตรเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ซึ่งแบบว่าเราก็คงจะไม่หมดใช่ไหมเอออาจารย์ก็เลยแบบว่ามีสูตรมาให้ใช่ แล้วก็อาจจะมีสูตรนอกเหนือ เพิ่มเติมจากนี้ก็แบบเราก็อาจจะแบบต้องจำไปเองด้วย
ต่อมานะคะวิชาที่สี่ก็คือวิชา biochem วิชานี้ใช่ไหมก็คืออ่าชีวเคมีเนาะสำหรับนักรังสีเทคนิคก็คือมันจะเรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องสารชีวโมเลกุลน่ะจะคล้ายๆกับแบบ organic chemistry ที่เราเรียนไปตอนปีหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันจะแบบลงลึกลงไปอีกว่าแบบมันหน้าโครงสร้างแบบหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบละเอียดละเอียดกว่าตอนปีหนึ่งมากๆแล้วก็มันจะมีแบ่งเรียนทั้งหมดสิบหกบทมันมันเหมือนจะน้อยใช่ไหมแต่เปล่าเพราะว่าสิบหกบทตรงนั้นอ่ะมันจะมีแยกเป็นทั้งแบบส่วนของ chemistry ก็คือพวกเรื่องเคมีอะไรต่างๆกับส่วนของ metabolism ก็คือเรียนว่าแบบร่างกายเราอ่ะสารพวกนั้นมันมาเกี่ยวข้องด้วยยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาสอบใช่ไหมอย่างปีพี่อย่าง midterm ก็คือจะสอบเป็นแบบของ chemistry ทั้งหมดทุกบทเลยแล้วก็ส่วนของ final เนี่ยอาจารย์ก็จะออกทั้ง chemistry ทั้ง metabolism ก็คือยำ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 รวมกันแล้วก็นั่นแหละก็คือน้องก็ต้องแบบอ่านล่วงหน้ามาพอสมควรเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆอะถ้ามาอ่านแบบอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวคือไม่ทันแล้วน้องต้องแบ่งเวลาแบบอ่านวิชาอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ต้องแบบอ่านเยอะ
ต่อไปจะเป็นวิชาคำนวณศิลป์นะคะคำนวณศิลป์ก็จะเป็นวิชาแบบคณิตศาสตร์ใช่คณิตศาสตร์แต่จะเรียนเรื่องแบบพวกกราฟและฟังก์ชันอันนี้ทุกคนน่าจะเคยเรียนกราฟและฟังก์ชันมาแล้วจากตอนมัธยมใช่ปะแล้วก็จะมีพวกดอกเบี้ยการคำนวณดอกเบี้ยเงินรายงวดการจัดการข้อมูลต่างๆซึ่งพวกนี้เนี่ยเราจะไปประยุกต์กับการทำโครงงานเพราะว่าวิชานี้จะมีการทำโครงงานคณิตศาสตร์ด้วยก็จะเป็นงานกลุ่มนะคะแล้วก็วิชาเอ่อโครงงานนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนอาจารย์จะให้เราทำหัวข้ออะไรก็แล้วแต่เราเลยเราจะสำรวจอะไรก็ได้แล้วก็ไปส่งอาจารย์แบบเพียรอบเพียรอบแล้วก็อาจารย์ก็จะแบบ ให้คำติชมมาแล้วก็ไปแก้แล้วก็ไปส่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วแล้วปุ๊บเราก็ต้องไปนำเสนอให้อาจารย์แล้วก็จะเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะก็ต้องนำเสนอออนไลน์อีกแล้วค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยโครงงานจะทำหลัง midterm ใช่ปะแล้วก็จะมีการสอบ midterm แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกพี่แบบเว็บล่มอาจารย์ก็เลยเลื่อนไปสอบ final หมายความว่าเราเรียนช่วงก่อน midterm ใช่ปะแล้วก็หลัง midterm ก็คือจะเป็นการทำโครงงานแล้วก็ final แต่ midterm ไม่มีนะคะก็คือการสอบครั้งเดียวค่ะ
แล้วก็ใน final ก็คืออาจารย์ให้แบบเขียนสูตรเข้าไปด้วย
ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นรายวิชาการพูดแล้วก็นำเสนอในที่สาธารณะค่ะ ซึ่งก็จะเรียนเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็อาจารย์ก็คือจะสอนว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการพูดหรือว่าการนำเสนอในที่สาธารณะยังไงให้ให้แบบดูน่าสนใจให้แบบผู้คนติดตามเราอะไรอย่างนี้ เริ่มต้น introduction เนี่ยจะพูดยังไง แล้วก็จะมีแบบให้เรียน conclusion ว่าแบบพูดสรุปยังไงแบบให้คนน่าสนใจ พอหลัง midterm ก็จะมีแบบให้เรียนแบบพูดเป็นกราฟ ก็มีแบบกราฟแผนภูมิแผนกราฟแท่งกราฟวงกลมอะไรวะ แผนภูมิวงกลมเออนั่นแหละก็ให้เรียนอ่านกราฟ แล้วก็แบบให้นำเสนอเป็นคู่ ซึ่งก็จะมีงานให้ทำด้วย ก็คือพอเราอยู่ในโควิดใช่ไหมเราก็ไม่สามารถไปเรียนในห้องได้ อาจารย์ก็จะมีให้ทำอัดคลิปวิดีโอส่งใน Flipgrid จะไม่มีสอบ midterm แล้วก็สอบ final
ต่อไปจะเป็นวิชาทักษะการสื่อสารค่ะหรือว่า communication skill ค่ะวิชานี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับง่ายๆก็คือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยเพราะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับภาษาหมดเลยทั้งวจนภาษาอวจนภาษาระดับแบบการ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 เขียนอ้างอิงภาษาทางการกึ่งทางการอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็วิชานี้นะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์ค่ะก็คืออาจารย์แต่อาจารย์จะให้เปิดกล้องด้วยค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ยจะมีแบบฝึกให้ทำท้ายคาบเกือบทุกอาทิตย์เลยแหละแล้วก็สอบเนี่ยจะมีแค่สอบ final อย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะเป็นการสอบออนไลน์ที่คณะศิลปศาสตร์เพราะวิชานี้เป็นของคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับเราต้องแต่งตัวแบบชุดนักศึกษาครบเซตเลยค่ะแล้วก็ไปสอบที่ห้องคอมของคณะศิลปศาสตร์สอบในคอม
ค่ะต่อมาก็เป็นวิชาไอเดียผู้ประกอบการนะคะ วิชานี้ก็จะว่าด้วยเอ่อการสอนให้เรามีแนวคิดเกี่ยวกับเอ่อเป็นผู้ประกอบการไปทำธุรกิจต่างๆเนาะซึ่งก็จะมีงานให้ทำในแต่ละสัปดาห์แบบดูคลิปแล้วก็แบบเอ่อก็เขียนว่าได้ได้แนวคิดอะไรจากคลิปนั้น แล้วก็แล้วก็มีทั้งงานเดี่ยวงานคู่ให้ให้คิดธุรกิจแล้วก็แบบออกแบบมาว่าเออธุรกิจนั้นแบบ
แข็งจุดอ่อนเป็นยังไงจุดขายอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ก็แบบนั้นนะคะอืมก็ แล้วก็ไม่มีเอ่อสอบ midterm แล้วก็ไม่มีสอบ final
ค่ะ
ใช่ใช่มีแต่คะแนนเก็บก็คือถ้าทำงานออกมาดีทุกอย่างก็ดีก็ได้ A ค่ะ
แต่แบบอันนี้ถ้าถ้าเกิดแบบอาจารย์เขาไม่ได้สุ่มคู่ในแบบเพื่อนในสาขาเดียวกันให้ก็คือต้องวัดดวงหน่อยถ้าเกิดแบบว่ามันเคยมีรุ่นพี่แบบคนอื่นๆเนาะที่เขารีวิวแล้วแบบได้เพื่อนไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเดอะแบกลำบากเลย
เออ
เราโชคดีที่แบบได้เพื่อนใน
ใช่
ใช่ใช่
สาขาเดียวกัน
ก็เลยแบบอืม
ใช่เพราะว่าตอนแรกอาจารย์อาจารย์จะให้แบบสุ่มสาขาเหมือนกันแต่ว่าก็มีนักศึกษาแบบเม้นไปเรียกร้องว่าเออแบบว่า
ใช่ จริง
หาพวกเดียวกัน
แบบมันเดายากอะไรอย่างงี้ไงแบบเพื่อน
<laughs> เออใช่ใช่เผื่อเพื่อนไม่ทำงานอะไรอย่างงี้เวลาชนกันอะไรอีกอืมยิ่งแบบเออสอบเรียนออนไลน์เนาะก็แบบเวลาชนกันอะไรอีกก็เลยทีนี้ก็เลยแบบว่าอาจารย์ก็เลยให้มาจับคู่ในสาขาเดียวกัน
ให้สรุป
ใช่
ต่อไปก็จะเป็นวิชาเสรีเสรีอันนี้ก็คือแบบเหมือนพวกพี่ทั้งสาขาก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรอะลงลงชื่อกันอะแล้วก็ไปขออาจารย์เปิดอีก sec หนึ่งน้องๆทำอย่างนี้ก็ได้นะถ้าแบบทั้งสาขาหรือคนเยอะๆอยากอยากลงเสรีตัวไหนก็แบบลงชื่อไปยื่นได้ก็วิชาที่พวกพี่ลงก็จะเป็นอ่า learning through backpack trip ใช่ไหมมันก็คือการเรียนรู้ผ่านการท่องเที่ยวแบบประหยัดอะอันนี้ก็จะแบบดูเป็นวิชาชิวๆอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับพวกเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวแบบประหยัดแบบมันท่องเที่ยวยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกับการท่องเที่ยวแบบ แบบเป็นทัวร์อะไรอย่างเงี้ยยังไงแล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้การแบบว่าจองโรงแรมจองที่พักจองตั๋วเครื่องบินยังไงให้แบบราคาถูกที่สุดคุ้มค่าที่สุดแล้วก็การจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยต้องวางแผนยังไงบ้างในส่วนของข้อสอบใช่ไหมอันนี้จะสอบเป็น final แล้วก็เป็นข้อสอบข้อเขียน อย่างปีพี่มันไปสอบที่ห้องไม่ได้ใช่ปะเขาก็จะให้เป็นข้อสอบแบบ take home อะแล้วก็ให้เอามาเขียนแล้วก็แนบไฟล์ส่งภายในเวลาที่กำหนดอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรายวิชาทั้งหมดของ
ใช่
เออ
ปีสองเทอม
ปีสอง
ปีสองเทอมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ตอนแรกเราจะเรียนทั้งหมด เทอมละยี่สิบหน่วยกิตแต่ว่าเรารู้สึกว่าเทอมสองเราน่าจะเรียนเยอะเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบ่งหน่วยกิตที่แบบต้องลงเสรีเทอมสองสามหน่วยกิตเราก็เลยแบ่งเป็นสองหน่วยกิตแล้วก็หนึ่งหน่วยกิตมาลงเทอมแรกก่อนใช่แล้วก็เทอมแรกก็เลยกลายเป็นยี่สิบสองหน่วยกิต
อืม ใช่
ต่อมาเราก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังว่างานของเราเนี่ยแบบว่ามันเยอะขนาดไหนเราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็แบบมีสอบอีก quiz อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแล้วก็มีงานกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วบางทีเราก็แบบว่าไม่ทันเพราะว่าแบบไหนเวลาอ่านหนังสือของเรา
มันจะมีแบบงานกลุ่มซึ่งวิชาเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งวิชานี้กลุ่มหนึ่ง
ใช่
แล้วก็จะแบบเออมั่วนิดหน่อย
เออ
ตัวเราคนเดียวก็จะต้องแยกร่างไปแล้ว
กลุ่มกลุ่มไลน์อ่ะใช่กลุ่มไลน์ก็คือผุดทุกอาทิตย์แล้วก็แบบมีแบบเป็นสิบสิบสิบกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
เยอะเยอะมาก
เยอะมากคือแบบตาลายแล้วก็แบบการการเรียนออนไลน์ก็แบบทำให้เราแบบต้อง ต้องตามงานตลอดเวลาใช่เราพลาดอะไรไปนิดนึงเหมือนกับเนี่ยคือพลาดควิซ
ยังไง เออใช่
ไม่เคยพลาดเหมือนกัน
เออแล้วก็นี่วันนั้นลืมทำไอ้นี่
เออ
post test ทำ pre test ไปนะที่ไม่เก็บคะแนนแต่ post test เป็นยังไงนะลืม
อืม
โอ้โห
แล้วแต่ละวิชาก็คือแบบเออเว็บไซต์อะไรนะแอปแต่ละวิชาก็จะไม่เหมือนกันอีก
เสียดาย
เออใช่
วิชานี้เรียน Moodle วิชานี้เรียน Google Classroom
ไม่มีมุด
อันนั้นอันนี้เรียน
อะไร
Moodle
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มีเรียน เอ็ม เอส Team มีอะไร Google Classroom Zoom ด้วยใช่แล้วก็แบบเราก็หัวหมุนไปหมด
ซู
เรียนออนไลน์มันก็จะเป็นอะไรที่มันใหม่เนาะทั้งแบบกับเราอาจจะไม่ได้ใหม่มากแต่ก็แบบเออมันยังต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสำหรับอาจารย์บางท่านก็คือเขาอาจจะแบบไม่ได้ถนัดสอนออนไลน์อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เหมือนแบบช่วยช่วยอาจารย์อะไรเงี้ยบางทีเรียนเรียนอยู่อาจารย์แบบว่าอ๋อนักศึกษาเกิดอะไรขึ้นกับ iPad อาจารย์อะอะไรอย่างเงี้ยพวกเราใช่ใช่พวกเราก็จะแบบอ๋ออาจารย์กดปิดตรงนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออช่วยช่วยกัน
มันเด้งอะไรขึ้นมา เออใช่
แล้วก็เหมือนบางทีแบบคือพวกเราบางทีอาจจะเช้าใช่ไหมอาจารย์ก็จะแบบคุยคนเดียวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรากำลังจะอ้าปากตอบก็อ้าอาอาจารย์ไปแล้วเออแล้วก็แบบปีสองใช่ไหมคือด้วยความความปีสองอะเนาะมันก็จะเป็นเรารุ่นเราก็จะเป็น head งานหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าเกิดไม่มีช่วงโควิดเนี่ยมันก็จะต้องจัดพวกแบบรับน้องพวก
อ่า
มีงานรับดาวที่ปีสามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องแบบ manage time ให้ดีมากๆอย่างรุ่นพี่ก็คือรับน้องมันไม่ต้องจัดงานอะไรอย่างนี้มากเนาะงานก็จะมาลงที่ช่วงแบบว่างานอ่ารับดาวรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็จะต้องแบบแบ่งเวลาเพราะว่าเหมือนช่วงนั้นก็สอบเสร็จก็ต้องมาทำงานไอ้นี่เลยอะ
อืม
สอบเสร็จปุ๊บสองสามวันไหมก็เป็นงานรับดาวอะไรอย่างนี้เลยก็คือ
ใช่ ใช่
เราต้องแบบวางแผนล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงสอบไม่งั้นนะทำทำงานไม่ทันอะไรประมาณนี้
แล้วคือก่อนสอบแบบมีทั้งควิซมีทั้งงาน
ใช่
มีโอ้ยเยอะแยะไปหมดเออแล้วก็แบบ ไม่ทันอ่ะเพราะว่าแบบงานมันเยอะมากๆเยอะแบบมากๆจริงๆเดี๋ยวเอาตารางให้ดูเลยแต่เราก็ผ่านกันมาได้นะทุกคน
อืม ยอดมากบางทีก็คิดว่าผ่านได้ไงวะ
เก่งมาก เออ
เทอมสองแล้ว
เก่งมาก โอเค
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็รีวิวปีสองเทอมสองต่อ
ใช่อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะว่าเราจะรอดไหม <laughs> ในปีสองเทอมสองนั้น
ก็คืออยู่ก็อาจจะโผล่มาปุ้งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ
ไอ้ ก็วันนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กระดิ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วก็ในปีสองก็คือเราติดโควิดเนาะแล้วก็
เข้าใจอะไรกัน แต่